แล้วอายแลนลงไปหอมไผอีก
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มอันสดใสนำใจไม่ตรีที่งามของพี่น้องวิเชียรบุรีพี่น้องย่างสาวพี่น้องนักแสวงบุญทุกท่านที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับคณะเจ้าภาพครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นงานอุปสมบทครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับโดยวันนี้นะครับอุปสมบทนาย
ค่ะ
ภูบดินทร์นะครับฉลองชัยตระศักดิกุลนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับซึ่งคณะเจ้าภาพของเฮานำโดยคุณตาสะอาดคุณยายแดงเปลี่ยนแก้วครับคุณย่าเมตตากษัตริย์ท่านนายกณรงค์ฉลองชัยตระศักดิกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางสาวพร้อมทั้งกำนันสายฝนเปลี่ยนแก้วพร้อมทั้งญาติพี่น้องทุกท่านเมื่อนี้ให้โอกาสและก็เมตตาครับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยและก็มีศิลปินแอนอรดีแล้วก็น้องบิวจิตนะครับน้องบิวโลกจิต
บิวจิตสัมผัส เอาบอก มาไปล่ะ
น้องบิวจิตจริยามณีมากมอบความสุขเติมเต็มความสมบูรณ์แบบนาฮา
จิตจริยา จ้า
นาเวทีครับของหมอลำใจเกินร้อยเพื่อสมโภชในงานอันยิ่งใหญ่ของคณะเจ้าภาพมาประดับเกียรติในงานสำคัญของท่านวันนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่บ้านเมืองผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้านประธานเมืองทุกท่านตลอดฮอดเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนายครับลืมบ่ได้คือพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนประจำแฟนพันธุ์แท
ค่ะ
้ แฟน FC ใจเกินร้อยบอยสิริชัยแล้วก็แอนอรดีทุกท่านที่มาให้กำลังใจครับด้วยความคึดฮอดความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยสิริชัยพร้อมชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ